ผมคิดว่าแนวทางการบริหารจัดการน้ำของไทยเนี่ยเรามีสองรีบด้วยกันนะครับรีบรีบเก็บน้ำกับรีบระบายน้ำสิ่งที่ประเทศไทยต้องรับมือกับก็คือความเสี่ยงน้ำท่วมกับความเสี่ยงภัยแล้ง ผมคิดว่า มันกรุงเทพมหานครเนี่ยเราเราเรามีข้อมูลประมาณหนึ่งเราก็เราก็พูดถึงบ่อยว่ามันจะจมภายในสามสิบปีสี่สิบปี ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับสถานการณ์น้ำท่วมของปีห้าสี่กับปีหกห้าเนี่ย ต้องบอกก่อนว่ามีความรุนแรงที่คล้ายกันนะครับแต่ถามว่าผลกระทบหรือว่าขนาดของภัยเนี่ยในห้าสี่กับปีหกห้าเนี่ยต้องตอบว่าแตกต่างกันตรงที่ว่าขนาดของภัยหรือว่าความรุนแรงของผลกระทบเนี่ยปีหกห้าน้อยกว่าปีห้าสี่อย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าเรามาดูตัวเลขของปริมาณน้ำฝนนะครับปริมาณความจุของน้ำในเขื่อน หรือ จำนวนพายุที่ที่ได้รับผลกระทบในประเทศไทยเนี่ย ปีห้าสี่เราเราเจอประมาณพายุประมาณเก้าลูกนะครับในปีหกห้าเราเจอประมาณสามลูก หรือ ตัวเลขอื่นๆนะครับอย่างเช่นปริมาณน้ำท่าหรือระดับของปริมาณน้ำทะเลเนี่ยแน่นอนปีหกห้าเนี่ยน้อยกว่าปี ห้าสี่นะครับแต่ถามว่ามันมีตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจผมคิดว่าเราต้องมาดูก็คือปริมาณน้ำฝนในกรุงเทพมหานคร ซึ่งในปีหกห้าเนี่ยเราเจอปริมาณน้ำฝนเยอะกว่าปีห้าสี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยมันบอกแพทเทิร์นบางอย่างนะครับสำหรับคนนักวางแผนหรือว่านัก บริหารจัดการน้ำ แพทเทิร์นที่กำลังจะบอกเราก็คือว่าปริมาณน้ำฝนเนี่ยมันตกในเมืองมากขึ้น ถึงแม้ว่าปริมาณน้ำฝนโดยรวมทั้งประเทศเนี่ยน้อยลง แต่ กรุงเทพมหานครเนี่ยได้รับปริมาณน้ำฝนมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าพูดถึงศักยภาพในการรับมือกับภัยพิบัติถ้าเราเปรียบเทียบห้าสี่กับหกห้าเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเปรียบเทียบแล้วเนี่ยถ้าเรา วางมาตรฐานว่าเราต้องมีการพัฒนาทุกปีนะครับผมคิดว่า ศักยภาพในปีหกห้าเนี่ย น้อยกว่าปีห้าสี่ตรงที่ว่าเราไม่มีการพัฒนาหรือว่าเรายัง ถ้าเรายังตั้งคำถามนะครับว่าห้าสี่กับหกห้าอันไหนรุนแรงกว่ากันแสดงว่าเราไม่ได้เตรียมความพร้อมในขณะที่เรามีข้อมูลนะครับเรารู้ผลกระทบของภัยจากปีห้าสี่นะครับแต่ว่าผมคิดว่าอัตราเร่งของรัฐในการที่จะรับมือพัฒนามาตรการหรือว่าโครงการที่จะรับมือกับภัยพิบัติที่เกี่ยวข้องกับการเกี่ยวข้องกับน้ำนะครับคือน้ำท่วมเนี่ยผมคิดว่าเราศักยภาพเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเนี่ยมันยังน้อยอยู่ครับ ผมคิดว่าแนวทางการบริหารจัดการน้ำของไทยเนี่ยเรามีสองรีบด้วยกันนะครับรีบรีบเก็บน้ำกับรีบปล่อยน้ำรีบระบายน้ำนะครับ ซึ่งสิ่งที่ประเทศไทยต้องรับมือกับก็คือความเสี่ยงน้ำท่วมกับความเสี่ยงภัยแล้งนะครับถ้าเรามาพูดถึงความเสี่ยงน้ำท่วมก่อนนะครับคือเรามีแนวทางในการรับมือกับความเสี่ยงน้ำท่วมคือมาตรการการป้องกันนะครับก็คือป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วมนะครับโดยใช้การสร้างเขื่อนการสร้างคันกั้นน้ำนะครับ ซึ่งผมคิดว่าจากเหตุการณ์ ห้าสี่ แล้วก็ หกห้า เนี่ยผมคิดว่าเราต้องมา ประเมินกันใหม่นะครับว่าระบบการป้องกันนะครับการป้องกันน้ำท่วมเนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่ามีประสิทธิภาพแค่ไหนอันที่สองผมคิดว่าคือมาตรการการลดผลกระทบหรือการรับมือในช่วงที่เกิดเหตุภัยพิบัติอันนี้ผมคิดว่ายังต้องการการปรับปรุงอยู่ในแง่ของท้องถิ่นเนี่ยมีศักยภาพที่จำกัดในการที่จะช่วยเหลือประชาชนนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่เกิดเหตุภัยพิบัตินะครับแล้วก็มาตรการสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่ายังไม่เห็นความก้าวหน้ามากนักนะครับซึ่งทั่วโลกเนี่ยพูดถึงมาตรการการปรับตัวระยะยาวนะครับหรือว่าเรียกว่า climate adaptation flood adaptation คือการปรับตัวระยะยาวนะครับผมคิดว่าทั้งสามมาตรการเนี่ยประเทศไทยยังเน้นมาตรการเชิงการป้องกันอยู่นะครับ ซึ่งเราก็จะสะท้อนให้เห็นจากภาพที่เราเห็นภาพน้ำท่วมนะครับถ้าเราเห็นดู ภาพจากดาวเทียมเราก็จะเห็นว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีคันกั้นน้ำที่ป้องกันผลกระทบได้ดีนะครับ แต่ในต่างจังหวัดนะครับอยุธยานะครับอ่างทองสิงห์บุรีเนี่ยจังหวัดเหล่านี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมเป็นเวลาหลายเดือนนะครับซึ่งมันก็ไม่มีระบบป้องกันที่มีประสิทธิภาพนะครับที่จะป้องกันไม่ให้จังหวัดเหล่านี้เนี่ยได้รับผลกระทบที่มากเกินไปนะครับ ถ้าป้องกันไม่ได้เนี่ยมันผมคิดว่ามันก็ต้องเสริมกับมาตรการการช่วยเหลือการเยียวยา การลดผลกระทบนะครับซึ่งผมคิดว่ายังยังไม่มีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับกับความเสี่ยงที่เราเจอในปัจจุบันครับ ส่วนแนวทางต่างประเทศนะครับเราก็จะเห็นว่าเอ่ออย่างที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ใช้ ระบบที่เป็น polder system ใช่ไหมครับคือสร้างกำแพงป้องกันน้ำนะครับระบบ polder system เนี่ยมีข้อจำกัดของมันอยู่นะครับก็คือว่ามันอาจจะป้องกันน้ำท่วมจากภายนอกได้ก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ป้องกันน้ำฝนที่ตกเข้าไปเข้ามาในพื้นที่นะครับ เอ่อแล้วเราก็ต้องตั้งคำถามว่าเราต้องเพิ่มความสูงของคันกั้นน้ำเนี่ยสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับยกตัวอย่างที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออก็มีการตั้งคันกั้นน้ำประมาณหนึ่งแต่ถามว่าเราถ้าเรามัวแต่ที่จะ เพิ่มประสิทธิภาพของคันกั้นน้ำเนี่ยเราก็ต้องสร้างให้มันสูงขึ้นใช่ไหมครับเราอาจจะไม่เห็นแม่น้ำเลยก็ได้อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดซึ่งหลายพื้นที่ใน ประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะภาคกลางเนี่ยบางพื้นที่ก็สร้างคันกั้นน้ำสูง มันมีข้อจำกัดอยู่สองอย่างคือหนึ่งคือ บางพื้นที่มีศักยภาพในการสร้างคันกั้นน้ำแต่บางพื้นที่ไม่มีศักยภาพในการสร้างคันกั้นน้ำสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำจะไหลเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่มีศักยภาพ อบต.ที่ไหนไม่มีงบประมาณพอที่จะสร้างคันกั้นน้ำก็ต้องก็น้ำก็จะท่วมเข้าไปในทุ่งนะครับ พอน้ำท่วมเข้าไปในทุ่งเนี่ยมันระบายออกยากมากเพราะมันเข้าไปข้างในมันไม่ได้อยู่ในระบบการระบายน้ำหลักมันไม่ไม่ได้อยู่ในระบบน้ำผ่านนะครับอันนี้ข้อจำกัดของ polder system มันก็มีอยู่นะครับถึงแม้ว่า ประเทศเนเธอร์แลนด์หรือว่าหลายๆประเทศเนี่ยพยายามสร้างระบบนี้ขึ้นมานะครับ สิ่งที่ต้องพูดถึงผมว่าในระดับโลกเนี่ยก็พูดถึงมาตรการที่เป็นเชิงธรรมชาติมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นอย่างเช่นการเพิ่มประสิทธิภาพของแม่น้ำ นะครับขยาย พื้นที่แม่น้ำขยายพื้นที่รับน้ำหรือพื้นที่ที่เป็นทุ่งรับน้ำอันนี้ครับก็จะใช้มาตรการที่เป็นเชิงธรรมชาติมากยิ่งขึ้นคือทำความเข้าใจกับระบบน้ำมากขึ้น แล้วก็ต้องดูว่าที่ไหนมันสามารถรับความเสี่ยงได้บ้างนะครับเสริมมาตรการที่เป็น เชิงธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมคิดว่า มันกรุงเทพมหานครเนี่ยเราเราเรามีข้อมูลประมาณหนึ่งเราก็เราก็พูดถึงบ่อยว่ามันจะจมภายในสามสิบปีสี่สิบปีซึ่งก็มีคนถามผมเยอะนะครับว่าจะจมจริงไหม ผมคิดว่าเราต้องแยกสิ่งเรา possible scenario กับ plausible scenario possible scenario คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ สิ่งที่เป็นไปได้ทุกอย่างมันเป็นไปได้ครับแล้วก็ plausible scenario คือสิ่งที่เป็นไปได้ตามหลักการและเหตุตามหลักการและข้อมูลปัจจุบันที่เรามีอยู่นะครับ กรุงเทพอาจจะจมนั้นเป็น possible มันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะครับแต่ตามหลักการความจริงที่ที่มีอยู่ในข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดคือมันจะท่วมบ่อยขึ้นท่วมถี่ขึ้นท่วมแรงขึ้น นะครับเสร็จทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมา หนึ่งคือวิเคราะห์ทั้งระบบนะครับว่ามันจะมีมาตรการอะไรบ้างที่มารับมือสิ่งสิ่งนี้ได้นะครับแต่สิ่งสำคัญผมคิดว่าการบริหารจัดการก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับคือทั้ง governance แล้วก็ physical intervention คือการคือการใช้มาตรการเชิงกายภาพนะครับ ผมคิดว่า governance เนี่ยในเรื่องของการที่ผมคิดว่า อาจจะต้องมีทีมที่ทำทำเรื่องของการรับมือภัยพิบัติในระยะยาวนะครับในในเราก็จะเห็นในเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นนิวยอร์กก็จะมี resilient team หรือ เมืองรอตเตอร์ดัมก็จะมี resilient office นะครับในเมืองหลายเมืองในอินโดนีเซียก็จะมี urban resilient team หรือว่า city resilient team ผมคิดว่าการตั้งทีมขึ้นมาที่จะดูเรื่องของภัยพิบัติในอนาคตนะครับมาตรการการรับมือภัย choice option ต่างๆเนี่ยมันก็ต้องก็ต้องคิดในเรื่องนี้นะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ ประเด็นที่สองคือการรับมือกับ การเพิ่มขึ้นหรือว่าปริมาณที่สูงขึ้นของน้ำทะเล นะครับหรือว่า coastal coastal risk นะครับอันนี้ก็ต้อง พูดถึงประเด็นนี้มากยิ่งขึ้นนะครับว่าเราจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้อย่างไรบ้างในการรับมือกับความเสี่ยงน้ำท่วมจากทะเลนะครับอันนี้ก็ คือโดยสรุปคืออาจจะต้องคิดในการทำแผนในระยะยาวมากยิ่งขึ้นนะครับ วางงบประมาณในการวางแผนในระยะยาวมากยิ่งขึ้นผมคิดว่าห้าปีสิบปีเนี่ยอาจจะไม่พออาจจะต้องคิดคิดในระดับของสิบห้าปียี่สิบปีนะครับแล้วก็แล้วก็มองดูว่ามาตรการไหนบ้างที่เราเรียกว่า no regret measure ครับคือทำได้เลยนะครับแล้วก็ทำได้ไม่ได้ส่งผลเสียไม่ได้ขาดทุนมากนะครับอย่างเช่นการเพิ่มพื้นที่รับน้ำนะครับการคิดในเรื่องของการรักษาระบบนิเวศน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่สามารถทำได้เลยนะครับแล้วก็มาตรการที่เป็นมาตรการระยะยาวคือแผนในการรับมือนะครับระยะยาวในอนาคตเป้าหมายการบริหารจัดการน้ำ ซึ่งอาจจะต้องผูกโยงเกี่ยวกับ แผนบริหาร นโยบายการเกษตรนโยบายพัฒนาเชิงเศรษฐกิจครับ